ครับสวัสดีเสาร์วันที่2มิถุนายนพ.ศ. 2566สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101สวัสดีแฟนทางกลุ่มซื้อขายงัวราคาถูกละเอียดสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิแมสี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเสาร์มื้อนี้ก็เป็นคลิปที่2ที่ทางทีมงานเฮาสิมาเปิดงัวเล่หลังแบบขาดทุนนะครับพี่น้องครับซื้อมา 26,000 สิมาเปิด 23,000เลยครับพี่น้องครับเปิดมองเอาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับแม่โค้งสร้างไงหนังหนาๆครับพี่น้องครับสูง135บวกลบ2กินหญ้าดีๆผูกลามได้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผูกลามได้ครับ ลูกสาวอายุ2เดือนกว่าสิเข้า3เดือนนะครับ นี่ครับตัวลูกสาวไล่แฟนซี่ครับบ่แม่นหนาด่างหางดอกเด้อครับพี่น้องครับมันเป็นไล่แฟนซี่อย่างมันเองครับพี่น้องครับ นี่ครับหนาม่อมๆนี่ครับพี่น้องครับเอาไปเลยครับ 23,000 บาทครับพี่น้องครับ 23,000 บาทนี่ทางคอกก็ยังบริการจัดส่งฟรี200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ผม 065-207-6884 พิกัดของของงัวเฮาก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับอันนี้ถ่ายทำจริงจากกล้องโทรศัพท์กินแดงพร้อมครับพี่น้องครับบ่มีซูมบ่มีคอนเทนต์บ่มีตกแต่งเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าท่านใดสนใจ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับผู้ใดทุนหน่อยๆมือใหม่อยากเลี้ยงครับเอาไปลองหัดเลี้ยงมั้งครับพี่น้องครับ นี่ครับก่อนสิซื้อเด้อครับพี่น้องครับก่อนสิซื้อปรึกษากันในครอบครัวดีๆก่อนครับพี่น้องครับผู้ผัวมักผู้เมียบ่มักผู้เมียมักผู้พ่อบ่มักมันสิมีปัญหากันครับพี่น้องครับ ย่ำไปส่งครับพี่น้องครับปรึกษากันก่อนว่าพ่อซื้อพ่อเลี้ยงบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับงวดซื้อมา 26,000 ครับคมนี่ครับตีมา 26,000 ย่อมขายขาดทุน 23,000 เด้อครับพี่น้องครับ 23,000 บาท ถ้าเห็นชัดๆรีวิวเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ ลูกเพิ่นโค้งสางไงหน้าตาดีใบหูดีครับพี่น้องครับเป็นงัวบวชเครื่องดำด้วยครับ เป็นลายแฟนซี่ครับพี่น้องครับหายากครับ แต่แม่นช่วงลายแฟนซี่คักๆนี่กับวานเพิ่นคักอยู่หรอครับพี่น้อง นี่ครับ ทั้งคอก็เลี้ยงเงินครับพี่น้องครับทั้งคอถึงมีตำหนิครับดอกครับขาทกขาหลากผมก็เลี้ยงครับพี่น้องครับ ผมมองถึงลูกมันนะครับพี่น้องครับ ผมมองจุดยืนของผมคือว่าเลี้ยงอ้วนขายเนื้อครับพี่น้องครับผมบ่ได้มองว่าเป็นสายพันธุ์ใดมีตำหนิดอกครับพี่น้องครับว่าแต่มันสมราคาครับพี่น้องครับอันนี้ก็ฝากในเด้อครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียครับ แม่ลูกเมียมองเอาเลยครับ 23,000 บาท นี่ครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกงัวเฮาก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาของทางคอกก็โชว์ ว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกันมักอีหลีก็จังโทรมาปิดเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าการโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกันโทรเอาความสะใจหนึ่งแหละครับพี่น้องครับเกิดความเสียหายแก่ทั้งคอกแน่นอนครับเพราะว่าการไปส่งหนึ่งแหละเติมน้ำมันเลยครับค่ากับข้าวกับน้ำค่าจิปาถะต่างๆนานาขนงัวไปเมียอีกครับเลี้ยตัวงัวครับพี่น้องครับ มึงให้คักๆมึงให้มาก่อนจงโทรมาสั่งปิดเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าท้ายถ้ำจาก กล้องโทรศัพท์มือถือบ่มีซูมบ่มีคอนเทนต์บ่มีตัดต่อครับพี่น้องครับ งัวเป็นยังไงก็ถ่ายให้มึงเป็นจังซั่นแหละครับพี่น้องครับบ่ได้ไปตัดเอาตัวหม่องดีๆมาลงครับพี่น้องครับให้เห็นทุกอย่างครับ นี่ครับ 23,000 สุดคุ้มนะครับพี่น้องครับ ฝากเป็นแนวทางสำหรับคนทุนหน่อย ฝากเป็นตัวเลือก สำหรับมือใหม่ครับพี่น้องครับ เลี้ยงเป็นเงินฝากเงินออมเลี้ยงต่อยอดไว้ก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับได้เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ กินยาดีผูกรามได้ครับพี่น้องครับ แม่หนังหนาๆครับแม่หนังหนาๆ เชื่องจับใบได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับจับใบได้ชี้หลังได้ครับลูกสาวผมชี้หลังครับ นี่ครับท่าพิสูจน์เลยครับพี่น้องครับ จับใบได้ครับลูกสาวกับโบเชียงดำท้ายลูกสาวเห็นใกล้ๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกสาวงามๆเลยครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่135บวกลบ2ลูกสาว2 เดือนกว่าสิเข้า3 เดือน 23,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ 23,000 บาท ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ถือเลขก็บ่ต้องเสียใจครับเมางัวคมนี่ไปเลี้ยงกับซ้ำถือเลขแหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าซ้ำได้ ของดีไปในราคาที่ถือๆนะครับพี่น้องครับงัวสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์ทีนึงนะครับพี่น้องครับ 0652076884 พิกัดของคอกงัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ขอความกรุณาขอความเมตตาพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วประเทศและอยู่ต่างประเทศนะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะอยู่เกาหลีนะครับพี่น้องครับกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่ให้ความติดตาม ทางช่องเมืองชิป ทุกคลิปของทางช่องนะครับ FC ที่อยู่ต่างแดนทั้งแคนาดาก็มีครับทั้งอังกฤษก็มีครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ครับยังทันได้ดังนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามผลงานได้ครับถ่ายทำจริงบ่มีคอนเทนต์ หลักๆ 100% นี่ถ่ายตรงงัวของทางคอกครับพี่น้องครับ เราก็ให้เลี้ยตนทางคอกนั่นนะครับพี่น้องครับเพราะว่าทางคอกทุนหน่อยบางที่ผู้เว้าอยู่นี่ก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้องัวซื้อมาเราก็ขายไป หักกำไรไว้หลักร้อยหลักสิบทุนก็ขึ้นเพิ่นไปครับพี่น้องครับให้เหลือตนกันนะเด้อครับพี่น้องครับมั่นใจว่าที่ซื้อได้อีหลีก็ยังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ